สวัสดีครับ คลิปนี้เรามาสุ่มสกินใหม่
Glazed World Florentino.
ก้าน
โอเคครับ กิจกรรมนี้ก็มาแบบสุ่มเป็นชั้นๆนะ ปลุกพลังเทพวายุฟลอเรนติโน คือสุ่มชั้นหนึ่งมันก็จะได้ลูกแก้วไปสุ่มเพื่อเอา skin นะ ผมจะเริ่มเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไป้าย
Ah, the warmth of the dawn's light, still as delightful as ever.
โอเค skin อ้าว ได้กรอบโปรไฟล์ด้วย skin นี้เหมา 770 คูปอง ผมคำนวณไว้แล้ว เหมาหมดเลยทั้ง 5 ลูกนะ มาดูกรอบโปรไฟล์กันก่อน จะขึ้นอันแรกนะ สวยอยู่วิบวับปะเนี่ย ไม่น่าวิบวับ แต่เหมือนใจเราจะวิบวับไปเองนะ มาดูในคลังนะ มันจะมี skin ที่ได้มาจากแถวอื่นอะเอาอันนี้ไม่มีอนเน็ตกับแรดเอาอนเน็ตแล้วกัน เผื่อเอาไว้โรมมิ่ง
Someone help me with this wind!
อันนี้เป็นซิปกับสกัดมีแล้วก็เอากรอบ คัมภีร์ขั้นสูงป้าย
Ah, the warmth of the dawn's light, still as delightful as ever.
สกินใหม่ สกินสวยดีนะ Florentino แอบเกย์นิดหนึ่ง เอฟเฟกต์ก็ประมาณนี้ เกย์ปะเนี่ย โอเค ไปดูในเกมกันว่าเกย์ไม่เกย์นะ รีวิวในเกมกันไป
The sun sets in the west.
เอฟเฟกต์ วาร์ปไม่มี สกิลติดตัวมันจะมีดาบเป็น แสงนะ
Every ray of sunlight is as bright as tempered fire.
มันจะตี ทีหนึ่งมันจะ สไลด์ เป็นท่าพิเศษปึ๊บ
And so am I.
โอเค เดี๋ยวลองตีธรรมดา ตีธรรมดามีแสงที่ปลายดาบนิดหน่อย เราไปลองท่าหนึ่งปลาดอกกัน
Blazing sun!
ดอกสวยเห็นชัดมากเลยอะ เดี๋ยวสกิล2ลำนะ ผมลำไม่เป็นนะ บอกไว้ก่อน ลำคีปยังลำไม่ตายเลยมั้ง
Quench flame!
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
<laughs> ตายด้วย ถ้าอันติมันจะพุ่งไปข้างหน้านะ
The cycle of karma in the world.
เดี๋ยวขอพื้นที่นิด นึง
Spirit like flame.
นี่ถ้าอันติ มันพุ่งข้ามคือข้ามอะไรเล็กๆได้อยู่นะ ลำมั่วนะ ด่าได้แต่อย่าแรงนะครับ <laughs> ลำไม่เป็นจริงๆ
Don't rush. The fire will burn brighter.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เฮ้ยโอเค พอดีกว่า อายเขาลำไม่เป็น สกินก็70 เอ้ย 770 ปอง สวย อยู่นะ
Light like radiance.
สวยอยู่ในราคา แอบ แรงนิดนึง
This is the beautiful scenery that the blazing
โอเคครับ ท้ายคลิปนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
เจอกันคลิปหน้า
What a pleasure.
บ๊ายบาย